เปิดบ้านนายฝรั่งต้อนรับกองทัพเหล่าศิลปิน พร้อมลงสนามเล่นเกม ใน Hollywood Game Night Thailand ศึก All Star ดุเดือดเข้มข้นยิ่งกว่าละครหลังข่าว
คุณคิดว่าคุณเนี่ย มีความสามารถอะไรเหนือกว่าฝั่งนู้นที่คุณจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตครับ
ข้อดีของทีมวันนี้ก็คือไม่มีข้อเสียครับ
เฮ้ย มาฟังฝั่งนี้บ้าง
เขาชนะแน่นอนครับเขาชนะแน่นอนครับ
เราต้องถามคุณฟางสักนิดหนึ่งเห็นบอกว่าจะมีคอนเสิร์ต
ตอนนี้มีสองคอนเสิร์ตค่ะ เป็นคอนเสิร์ต Grammy อาร์ เอส Kamikaze Reunion ค่ะ
มีคนดูแลใกล้ชิดเสิร์ฟน้ำเวลาเราซ้อมคอนเสิร์ตไหมครับ
ยังไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
ทีมสวัสดิ์ทีมนี้เก่งมากทีมสวัสดิ์ทีมนี้เก่งมากจ้า น่ารักมากทีมนี้น่ารักมาก
เตรียมทิชชู่ซับน้ำตาเพราะว่ามีฮาแน่นอนอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
แต่ว่าจริงๆคุณคุณเป็นศิลปินที่โกอินเตอร์เหรอ ที่ญี่ปุ่นเลยเหรอ
ไปมาครับพี่วิลลี่
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
นี่เพิ่งกลับมาพูดภาษาไทยได้นะตอนแรกกลับมาพูดไม่ได้เห็นพูด เดี๋ยวไม่รู้
เขาพูดอย่างนั้นทำไมครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม